เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนพฤทธิ์ ศิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมการเลือกผู้แทนผู้บริหารเทศบาลเมือง และผู้แทนผู้บริหารเทศบาลตำบล เป็นกรรมการในคณะกรรมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งสำนักงานส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณบุรี จัดขึ้นให้มีการเลือกผู้แทน โดยมีดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้แทนผู้บริหารเทศบาลเมืองในจังหวัดสุพรรณบุรี และนางเรณู พลเสน นายกเทศบาลตำบลปลายนา ได้รับการคัดเลือกเป็นผู้แทนผู้บริหารเทศบาลตำบลในจังหวัดสุพรรณบุรี ณ ห้องประชุมขุนแผน ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี